สวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาวัด หน้าต่างนอกนะนี่ ก็จะมากราบนะหลวงพ่อจงนะครับผมณวัดหน้าต่างนอกนะครับผมนี่บริเวณนี้ก็อยู่ที่บริเวณในตัววัดนะครับผมนี่แล้วก็จะพาชมวัตถุมงคลกันด้วยนะครับสำหรับวัดหน้าต่างนอกนะหลวงพ่อจงนะครับนี่ด้านนี้มีหุ่นขี้ผึ้งนะครับ เข้ามาด้านในนี้ก็จะมีเจอตู้วัตถุมงคลเลยแล้วก็จุด บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ
วังมัจฉา
นี่
ซึ่งฝูงป่าฝูงใหญ่ได้มาอาศัย
ตรงนี้เลยนะครับ
หลวงพ่อแม้น
ไหนๆก็ถึงตู้ วัตถุมงคลกันแล้วนะวันนี้เดี๋ยวเราพาชมวัตถุมงคล นะครับผม กันก่อนละกันนะครับนี่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่จุดบูชาวัตถุมงคลของทางวัด นะครับ นี่เลยนะหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอกนะเป็นรูปนะนี่ เนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวเรา ชมกันเลยทีละรุ่นนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะหน้าตักห้านิ้ว นะครับรุ่นมหาทานกฐินหกเจ็ดนะครับองค์ละ สามพัน บาท จัดสร้างในห้าร้อยองค์นะครับ นะปีหกเจ็ดนะครับ ด้านล่างนี้ก็จะเป็น รูปรูปหล่อหลวงพ่อแมนนะครับขนาดสามนิ้วนะหน้าตัก กว้างสามนิ้วเนื้อทองเหลือง นะปีหกหนึ่งจำนวนการจัดสร้างนี่ก็ หนึ่งพัน องค์นะราคาบูชาก็ สามพันเก้าร้อย บาท ด้านล่างเป็น รูปหล่อนะครับผม นี่ นี่ครับปลดหนี้นะหน้าตักเจ็ดนิ้ว นะครับเนื้อทองเหลืองราคานี่ก็ ห้าร้อยแปดสิบเอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับจำนวนการจัดสร้างห้า ร้อยแปดสิบเก้าองค์ มาชมเป็นเหรียญนะเหรียญหลวงพ่อจง โอเล็กสี่สี่ รุ่นจงสมบูรณ์ ปีหกเจ็ดนะ ห้าพัน บาท อันนี้เลขสิบเอ็ด น่าจะเป็นเนื้อเงินหน้าทองคำนะ นี่จงสมบูรณ์นะครับเนื้อเงินลงยาสีฟ้าหน้ากาก ทองคำนะ นะครับจำนวนการจัดสร้างนี่ ห้าสิบหกเหรียญนะครับ บูชา ห้าพัน บาท เนื้อเงินหน้าทองคำ
อันนี้อันนี้สามร้อยเหรออันนี้
ด้านล่างก็จะเป็น ลงยาน้ำเงิน ไม่น่าจะใช่ลงยาเขียวนะน่าจะเขียนผิดนะ นี่นะครับ ห้าพัน บาท อันนี้เบอร์เจ็ด เบอร์ห้า ด้านในเบอร์หกโอ้ เป็นหน้าทองคำอันนี้ลงยาสีแดงนะ ลงยาสีแดง ห้าพัน บาท เลขสิบสอง จงสมบูรณ์นะ จงสมบูรณ์ มาดูที่ตู้กันมั่งที่ตู้ก็จะ มีสีคลิปสีพึ่ง เศรษฐีจันเพน บูชาหนึ่งร้อยบาท ปีหกหก อันนี้เป็นตะกรุดเงิน คงดวงนะ สร้างหนึ่งพันดอก ปีหกเจ็ดราคาบูชา หนึ่งพัน บาท นี่จงสมบูรณ์เนื้อเงินนะลงยาสีฟ้า นะครับ สองพันห้าร้อย บาท แบบธรรมดาไม่ไม่ไม่ใช่หน้าทองคำ อันนี้ก็ลงยาแดง ลงยาแดง สองพันห้าร้อย เหมือนกัน อันนี้หลวงพ่อจงลงยาน้ำเงินนะครับ ลงยาน้ำเงิน สองพันห้าร้อย ด้านบนปีหกสิบนะ ปีหกสิบ สองพันห้าร้อย รุ่นกันภัยย้อนยุค จำนวนสร้างเก้าสิบเก้าเหรียญปีหกสิบ อันนี้เป็นตะกรุดโทนโสรสคุ้มดวงแปดร้อย หลวงพ่อจงหลวงพ่อแม้นนะครับ รุ่นจงสมบูรณ์บารมีเมตตาบารมีหกเจ็ด จัดสร้าง หนึ่งพัน เหรียญ หนึ่งพัน บาท
ในส่วนของดารานักแสดงตลกนะครับ
อันนี้เป็น เนื้อทองแดงปลดหนี้หลวงพ่อแม้น นะครับเนื้อทองแดง จำนวนการจัดสร้าง หกหมื่น ตนด้วยกัน นะปีหกเจ็ด สามร้อยบาท
ก็ได้มีการ
อันนี้เหรียญอายุวัฒนมงคลแปดสิบปีหลวงพ่อแม้น นะ นี่ เนื้อทองแดงเล็ก สร้างหนึ่งหมื่นเหรียญปีหกหนึ่งนะบูชา สามร้อยบาทถ้าเลี่ยมก็สี่ร้อย แล้วก็จะเป็นโซนเนื้อผงละนะ
เรามีดอกไม้ธูปเทียนวางอยู่ทางด้านหน้า ก็แล้วแต่ศรัทธาจากบรรดาพ่อแม่พี่น้อง
เหรียญหลวงพ่อแม้นรุ่นมหาลาภเนื้อทองแดงนะหนึ่งหมื่นเหรียญด้วยกัน ปีหกหนึ่งบูชาสี่ร้อยบาท ถ้าเลี่ยมแล้วก็ห้าร้อย
บรรดาพ่อแม่พี่น้องก็จะดับจะเห็นไหมครับ วันนี้เรามาถึงปากวัดหน้าต่างนอกแล้วที่ท่านตัดนั้นบรรดาพ่อ
เหรียญหลวงพ่อจงนะนี่นะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากเงิน จำนวนสร้าง หนึ่งพัน เหรียญปีหกเจ็ด ห้าร้อยบาท
มีคลื่นเข้ามาอีกแล้ว อัฐิธาตุของหลวงพ่อจงและพื้นที่ภาค
อันนี้ก็เป็น รุ่นจงสมบูรณ์เหมือนกันนะครับ นี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ เป็นเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากทองทิพย์
ในรายการยุทธการพัวพัน
อันนี้เนื้อทองแดงซาตินนะจำนวนสร้างสอง สองพันเหรียญนะครับปีหกเจ็ด สามร้อย อันนี้ทองฝาบาท เลี่ยมก็สองร้อย ถ้าไม่เลี่ยมก็หนึ่งร้อยบาท เป็นเนื้อทองฝาบาทนะครับนี่อันนี้เนื้อทองแดงขัดเงา หนึ่งร้อยบาท นี่เป็นท้าวเวสนะครับ รุ่นซื้อที่ดินเนื้อทองแดง นะครับ เป็นท้าวเวส อันนี้เป็นพระผงนะพระผงท้าวเวส
ใหญ่ได้มาไปไปกับหลวงพ่อแม้นับว่าเป็นโอกาส
เหรียญพระพรหมนะครับ
ศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่แม้นอาจารย์สัมปันโน ที่ได้นำ
ด้านนี้ก็จะเป็นพระธาตุเจดีย์สี บางไทรนะครับผมนะ เดินเข้าไปด้านนี้เลยนะครับก็ด้านหน้าก็จะมีพญาอ่าเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ นะครับอยู่บริเวณด้านหน้า เดินเข้าไปในซุ้มนี้นะครับ ก็จะมี พระบรม สารีริกธาตุนะครับ อยู่ด้านในนี้นี่เป็นพระธาตุ นะครับ โอ้บริเวณด้านในนี้นะครับ นี่ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะประจำวันเกิด นี่นะครับ สมเด็จพระศรีบางไทร ก็ เป็นโอกาสที่ดีนะครับผมที่ ได้มีโอกาสมาที่วัด กราบหลวงพ่อจงหลวงพ่อแม้นนะครับผม แล้วก็ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่เคยได้เห็นได้มานะครับวันนี้เราไปทัวร์ก็มีโอกาส ได้มาพา ให้ทุกท่านได้ชมบรรยากาศนะครับของวัด หน้าต่างนอกนะนี่ บริเวณตัววัดก็ร่มรื่นนะครับผม อันนี้ก็ช่วง
ขอให้ท่านนั้นจงตั้งดวง
เข้าหน้าหนาวกันแล้วนะครับก็
คิดถึงบุญผลแห่งศีลให้ทัน
ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม
จิตตั้งมั่นแน่วแน่แล้วแผ่ไป
นี่เดินเข้ามาด้านในนี้
แผ่เมตตาทั่วไปให้คนอื่น ทั้งรักซื่นเกลียดชังแต่ครั้งไหน ขอให้เขานั้นได้ดีมีสุขใจ
ด้านในก็จะเป็น มณฑป
แม้นโพยภัยหรืออริที่คิดชัง
นะครับหุ่นขี้ผึ้งหลวงพ่อจง
แล้วยังยังจะสลายคลายเร่าร้อน
เดี๋ยวพาเข้าไปชมกันนะบริเวณด้านในโน้น
เพราะจิตผ่อนความที่
นะครับ บริเวณวัดก็
เดินทางกลับโดยความสวัสดิภาพสวัสดีมีชัยขอให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีข้าวอย่าได้ขาดหม้อ
ร่มรื่นนะครับ นี่มณฑป หุ่นขี้ผึ้ง นะหลวงพ่อจงอยู่ตรงบริเวณด้านนี้เลย
คออย่าได้ขาดสร้อยก้อยอย่าได้ขาดแหวนแขนอย่าได้ขาดกำไล
เดี๋ยวขึ้นไปดู
ให้เหลือกินเหลือใช้กันทุกคนครับ
ด้านบนกันนะครับ นี่ นี่นะขึ้นไปบริเวณด้านนี้เลยนี่ มณฑปของขี้ผึ้งหลวงพ่อจงนะครับผมทุกคน นี่ จะถอดรองเท้าไว้ข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะ โอ้สาธุครับทุกคนหลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก ก็จะเข้าปีใหม่กันแล้วนะทุกคนนะครับก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ วัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อจงนะครับ นี่นะครับ
ก่อนสำแดงหลักธรรมคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จจอมมุนีชินวร กราบขอพรคุณพระช่วย
ก็ รอบๆมณฑปนะครับก็จะมี อ่าเป็นอันนี้ พระนเรศวรนะครับ นะ
ของหลวงพ่อจงพุทธ
นี่ก็เป็นพุทธประวัติ ของสมเด็จ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ปฐมเหตุเวสสันดรชาดก
เมื่อบรรดาพ่อแม่พี่น้องเดินทางมาถึงแล้วขอเรียนเชิญด้วยความ
อันนี้ก็หิมพานต์
บรรดาพ่อแม่พี่น้อง
นะครับ ก็บริเวณ รอบๆมณฑปนะครับก็มารับชมกันได้นะครับ
มาสักการะไหว้
นี่
สักการะบูชาอะไรกับทางวัด
โอ้ทุกคนด้านหลัง
บูชาวันทาสักการะขอสิ่งขอ
นะครับเป็น รูปเหมือนหลวงพ่อจง
พ่อเป็นอันดับ
องค์อย่างใหญ่เลยทุกคนนะ
นะครับก็กราบสวัสดี
นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันบริเวณตรงนู้นนะ
นะครับที่จะมากราบสักการะ
นี่องค์ใหญ่มากนะครับ
รูปหล่อของหลวงพ่อจง
อยู่ด้านโน้นเลย
ณการขอเมื่อบรรดา
เราเดินมาด้านนี้กันเลยทุกคนนะครับ
ประการใดที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องต้องการ
นี่ วันนี้พาไปชม
ไหว้บูชาสักการะ
หลายๆวัดเลยนะสำหรับจังหวัด
บรรดาพ่อแม่พี่น้อง
พระนครศรีอยุธยานะครับติดตามชมกันด้วย
กราบสักการะ หุ่น
นะครับผมก็
ของหลวง
จะ เวลาลงคลิปนะทางช่องเลาะไปทัวร์ขอแจ้งว่าอาจจะ สองสาม วันคลิปหนึ่งนะครับผมนะ
สว่าง
นะครับอาจจะลง
ก็ขอกราบ
สามวันหนึ่งคลิป
และก็กราบสักการะ
นะครับประมาณนี้นะนะครับ
ในโลก
เพื่อให้ทุกท่านได้ เห็นกันอย่างทั่วถึงนะครับเวลาลงคลิปนะครับผม นี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อจงองค์ใหญ่นะครับ อยู่บริเวณ
เดินทางไป
เขาจะเรียกว่าตรงไหนดีทุกคน นะก็ติดกับทางเลยนะครับผมนะติดกับทางเลยอยู่บริเวณที่วัดหน้าต่างนอกนะนี่ โอ้อย่างสวยเลยทุกคนนะ นี่หลวงพ่อจงนะครับ ไหนๆก็มาถึงแล้วพาเดินขึ้นไปข้างบน นะครับเดี๋ยวพาเดินขึ้นไปข้างบนหน่อย นี่นะโอ้ประดับอย่างสวยเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาขึ้น เอฟ ซี ขึ้นไปชมบริเวณด้านบนนะ ก็จะได้ เห็นบรรยากาศนะด้านล่างของวัดหน้าต่างนอกด้วยนะครับ นี่นะใครที่อยู่บริเวณกรุงเทพหรือว่าใกล้เคียงนะก็สามารถมาเที่ยวกันได้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับมีวัดหลากหลายให้เราได้ไปเที่ยวนะไปต้องเที่ยวไปชมนะครับ นี่ขึ้นมาด้านบนแล้ว นี่หลวงพ่อจงนะองค์ใหญ่ นะครับ นี่องค์ใหญ่มากทุกคน นะ โอ้ ขึ้นไปข้างบนเลย นี่หลวงพ่อจงนะครับ ด้านล่างก็ นะที่ บริเวณด้านล่างรอบๆตัววัด นะ นี่ก็มีทุ่งนานะครับ เชิญสักการะบูชานะด้านบนเลยนะครับขอพรปิดทองลูกเหมือนหลวงพ่อจงขอพรหลวงพ่อแม้นนะครับผม นี่บริเวณด้านในนี้นะนะครับ เข้ามาด้านนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะ ตอนด้านในมีอ่า มันจะเป็นตู้วัตถุมงคลนะอยู่ด้านในนี้ด้วยนะครับ ถอดรองเท้าเข้าไปด้านนี้นะ แจ้งเวลา รับศรัทธาญาติโยมนะหลวงพ่อแม้นนะครับ เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ช่วงเวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ด้านในมีตัววัตถุมงคลด้วย หอหลวงพ่อจงนะอยู่บริเวณด้านในนี้ นะครับ จะเป็นเหรียญรุ่นเก่าๆของท่าน